ว่า6 ล้านมันจะเปลี่ยนชีวิตเรายังไงบ้างครับผม
ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ <laughs> ดีขึ้นเยอะเลยครับ
เราซื้อลอตเตอรี่บ่อยไหมคะปกติอะ
ซื้อทุกงวดครับทุกงวดแต่ว่าบางงวดก็ซื้อ ไม่อย่างงวดเนี้ยผมซื้อแค่สามใบ
อืม
ซื้อข้างนอกสองใบแล้วก็ซื้อในเว็บอีกหนึ่งใบแค่นั้นเอง
อืมจริงๆปกติคือเป็นคนซื้อเยอะไหมครับแต่ละงวด
เยอะครับ <laughs> สูงสุดก็มี40ใบอ่ะพี่
เท่าไหร่ครับสูงสุด โอ้
ในชีวิตเราเคยถูกรางวัลใหญ่ๆไหมคะ
รางวัลใหญ่ๆเอาจริงๆแค่เลขท้ายสามตัว
นั่นคือใหญ่สุดในชีวิต
อืม
อันนั้นใหญ่สุดในชีวิตแล้วครับ
แล้ว เออแสดงว่าแต่ละงวดก็คือไม่ทบทุน ก็คือ
ก็บางทีก็เข้าทุนบ้างบางทีก็แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสอะครับซื้อ
อืมจริงๆการซื้อลอตเตอรี่เราหวังว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งไหมครับ
ก็คิดทุกงวด
อืม
อืม
แต่ก็ไม่เคยถูกเลย
คิดไหม
เออ
เพิ่งจะ
ว่าวันนี้จะมาถึงเร็วขนาดเนี้ย
ก็ ทำบุญเยอะๆครับทำบุญเยอะ
เออจริงๆคือทำบุญอะไรยังไงบ้างสำหรับพี่ที่แบบ
ๆก็ทำบุญเกี่ยวกับ พ่อแม่ ครับผม
ก็คือกตัญญู
ใช่ครับผมไม่ทำให้ท่านเดือดร้อน
อืม อืมอืม
ครับแล้วก็เลี้ยงดูท่าน
อืม
แค่นั้นเอง
อืมก่อนหน้านี้ที่จะได้6 ล้านชีวิตเราลำบากไหมครับหรือว่าก็เป็นคนปกติทั่วไปหรือว่า
เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นคนปกติทั่วไปครับ
อะทำอาชีพอะไรคะขอโทษ
เออ
อ๋อผมเป็นเซลล์ครับผมขายเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์
ทีนะ
แล้วก็เครื่องใช้สำนักงานตามหน่วยงานราชการ
เออ อืมแล้วเห็นบอกว่าเมื่อกี้เพิ่งโสดด้วย
อ๋อเพิ่งโสดครับเพิ่งโดนทิ้งมา2 เดือนเอง
อ๋ออันนี้คือแฟนหรือว่าภรรยาขอโทษทีครับ
ครับ อ๋อแฟนครับ
อ๋อ
คบหากันเฉย
อ๋อ
แล้วพอเป็นข่าวแบบนี้กลัวไหมว่าแบบเขาจะกลับมาเออ
มีญาติกลับมา
ๆอ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็หายตัวแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ เรากลัวไหมกลัวคนบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนื้อจะหอม
<laughs> อ๋อก็ ถามว่ากลัวไหมก็นิดนึงครับแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ครับผม
อืม
มันมีบางเคสที่เคยถูกไปแล้วแบบใช้เงินไม่เป็นอ่ะ
อ๋อก็
มันหมดเลยนะคะ
เราจัดสรรยังไงบ้างครับณวันนี้
อันนั้น ก็ทุกวันนี้ก็ยังทำงานปกติครับ ก็ยังมีกินมีใช้ปกติอยู่
อืม
ครับผม
อย่าง6 ล้านนี่เราจะเรียงลำดับขั้นตอนการใช้เงินยังไงครับ
ก็ตั้งแต่แรกเลยใช้หนี้ก่อนเลยใช้หนี้พวกบัตรเครดิตทั้งหลายแหล่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาเหลือเก็บไว้ก้อนหนึ่งก็เอาไว้ ต่อยอด
อืม
ครับผม
ขอถามได้ไหมคะยอดหนี้เท่าไหร่
อืม
ประมาณก็ได้
ประมาณ มีอยู่สองใบใบละ30,000ก็ประมาณ60,000
ก็ยังเหลือตั้งเยอะนะเหลือตั้ง5 ล้านกว่า
<laughs>
คุณพี่มีลูกสาวหรือยังคะ
อ๋อไม่มีครับ
เขาเพิ่งโสดเพิ่งโสดกับแฟนจะมีลูกสาวได้ไงล่ะ
อ๋อเหรอ อันเนี้ยหนูเป็นลูกสาวได้
เออ
ไม่ได้เออก็คือแล้วนอกนั้นจะเอาไปทำอะไรต่อครับจากนั้นใช้หนี้แล้ว
ก็เดี๋ยวต้องดูทิศทางอะครับว่าจะลงทุนอะไรต่อดี
อืมอันนี้คือเป็นเงินก้อนที่เยอะที่สุดในชีวิตพี่เลยไหมครับผม
ครับผม ใช่ครับผม
ความรู้สึกมันยังไงรู้สึกเหมือนที่เราคิดไว้ไหมว่าคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมันต้องคิดอย่างนี้
คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งคิดยังไงผมไม่ทราบเออแต่ว่าของผมก็ดีใจ ที่วันนี้ก็มาถึงสักที
เออ
รอมานานแล้วรอมา40กว่าปีแล้ว
ก็คือซื้อมาจะตลอดทุกงวดไม่พลาด
ใช่ครับผมไม่พลาด
ก็คือเป็นแฟนประจำเลย
ครับผม
เออ
อยากให้เล่า moment ตอนที่เรารู้ว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งหน่อยตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ยังงงๆอยู่ครับ พอดีผมซื้อแค่ใบเดียว ก็ยังงงๆพอดีแอดมินก็โทรมาก็เลย
อ่า
นึกว่าเพื่อนโทรศัพท์มาอำอะไรประมาณนี้ครับ
แอดมินแจ้งว่าอะไร
ก็ท่านถูกรางวัลใหญ่แค่นั้นเอง
พูดเหมือนคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาทุกวันไหมครับหรือว่าอ๋อพูดเหมือนอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับผม ผมก็ น่าจะใช่หรือเปล่าหรือยังไงพอดีผมยุ่งๆอยู่
เออเอออยากถามพี่วิธีการเข้าไปกดเลขในหงษ์ทองมันต้องกดยังไงถึงจะได้
ครับผม ก็กดตามที่แพลตฟอร์มเขาให้มาเลยครับ
เออ
ครับผมก็เลขท้ายสองตัวก็คือเลขท้ายสองตัวครับ
อ๋อก็คือเราตั้งใจหาเลขท้ายสองตัวเฉย
ใช่ครับผมแค่นั้นเอง
แต่เขาเลขที่เหลือหกตัวไอ้สี่ตัวมันก็
สี่ตัวไม่ทราบ
ๆมากับดวง
ได้มากับดวง
ครับผม
อืมพี่กลัวไหมครับการถูกรางวัลที่หนึ่งคนบางคนบอกว่าได้โชคลาภก้อนใหญ่อาจจะเป็นทุกขลาภตรงนี้เรามอง
อืม
ก็
ยังไง
ผมว่ามันเกี่ยวกับบางคนมากกว่า อย่างผมก็ทำบุญประจำแล้วก็
อืม
เลี้ยงดู อะไรประมาณนี้ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ครับผม
อืม
ต้องถามเลยดีกว่าครับทำบุญวัดไหนครับผม
อืมทุกวัดครับ <laughs> เอางี้ทุกวัด
อืมอืม
เท่าที่ทำได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ก็
ผมเพิ่งไปวัด จุฬามณีมาที่อัมพวาครับ
โอ้ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ
อ๋อ
ผม
ไม่งั้นถามว่าที่พี่บอกว่าพี่ฝันว่าตัวเองเป็นเรื่องไม่ดีเล่าได้ไหมครับว่าทำไม็
ก เกี่ยวกับรถพอดีรถอาจจะ เกิดอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยอยากพูดถึงเท่าไหร่
อ้าวแต่ส่วนมากคนจะซื้อเลขทะเบียนมากกว่าอายุตัวเองนะ
อืม
ทะเบียนผมก็ซื้อนี่ไง 62
อ๋อซื้อกันไปทุกอย่างเลย
ใช่
ก็คือซื้อสามใบ
ครับเนี่ยสองใบอยู่นี่
เลขทะเบียนสองใบ
นี่ไง62
62และอายุ
42
42
อายุ41บวก1ครับ
อ๋อเป็นทริคด้วยแบบ
อ๋อ
ใช
ผู้ชาย่ผู้ชายบวกหนึ่งผู้หญิงลดหนึ่งใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับผม
อ๋อจำไว้มึงจำไว้ด้วยเออ
โอเค
แล้วตอนนี้กลัวใช้ชีวิตลำบากไหมเพราะหลังจากนี้เพราะทุกคนเริ่มรู้แล้วว่าเราเนี่ยแหละ
ก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะปกติผมก็
ผู้โชคดี
แบบนี้อยู่แล้วครับผม
อืม
เราจะเปลี่ยนไปไหมเราจะแบบยังอยู่ที่เดิมไหมหรือว่าจะไปมองหาที่ใหม่ๆ
ก็ยังอยู่ที่เดิมครับ เพราะว่า
อืม
ก็ต้องทำงานต่อไป
อ่าโอเคค่
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ